สวัสดีครับผม สวัสดี Michaud ชาแนลครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายช่างทุกท่านครับผม วันนี้ปิ๊งไอเดีย กับงานกระเบื้อง ครับผม วันนี้ว่ากะจะมาลองทำตัว ยาแนวร่องกระเบื้องครับผม ว่ามันจะได้ไหม อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรครับผมนี่ครับหลอดดูดนม กับขวด โค้ก ขวดโค้ก เอ่อขวดละสิบบาทนะครับสิบกว่าบาทเอามาลองดูครับผม นี่ครับกับอุปกรณ์ กับ รองเท้าแตะครับผมเอามาปาด เดี๋ยวเราไปลองกันดูครับผม โอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับผมนี่ฮะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม นี่ครับเราก็จะเจาะรูตรงนี้ครับผมเห็นไหมฮะเจาะรูตรงกลาง หาอะไรจี้ให้เป็นรูครับผม แล้วก็สอดหลอดออกมาครับผมกับฝาขวด อันนี้ก็ผสมยาแนวแล้วครับผมว่าจะมาลองทำดูครับผม ลองดูซิว่าหน้างานจะเป็นอย่างไรครับผมเอาต่อไปก็หน้างานจริงเลยครับ นี่ฮะกำลังรีดครับผมร่องกระเบื้อง การยาแนวแบบนี้ก็จะดีไปอย่างหนึ่งครับผมเพราะว่ามันจะรีดไปในตัวเลยเหมือนเรายิงซิลิโคนนะฮะ ถ้ามันเรียบแล้วเราก็ปาดไปด้วยเลยประมาณนี้ครับผม ถ้าช่างกระเบื้องท่านใดก็สนใจไปลองประดิษฐ์ประดอยลองดูนะครับ ว่าจะเป็น ว่ามันจะง่ายหรือว่าจะยากอะไรประมาณนี้ครับผม แต่ก่อนแผนกยาแนวก็ใช้แบบรองเท้าแตะเหมือนกันนี่แหละครับ แบบนี้ที่ผมทำอยู่ปาดเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ป้าย ลายขวางก่อนครับป้ายซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็ รีดแนวตรงอีกครั้งหนึ่งครับผม แต่อันนี้ผมประดิษฐ์แค่ตัวใส่เป็นตัวที่หลอดยิงครับกับ รองเท้าแตะอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แค่สอดไส้ หลอดอยู่ตรงกลางครับผมคล้ายๆเรายิงซิลิโคนนะครับผมแล้วก็ รีดไปในตัวเลยมันจะดูง่ายกว่านะครับผม ถ้าใครช่างกระเบื้องทุนในจะเอาไปประดิษฐ์ประดอยต่อก็โอเคครับผมเพราะว่ามันก็ไม่ยุ่งยากสักเท่าไหร่ มันก็ง่ายอยู่ครับผม ถ้าเป็นขวดตัวที่อ่อนกว่าขวดที่ผมทำอยู่ครับผมการบีบการอะไรมันจะไหลไหลดีกว่าประมาณนี้ครับผม และเวลางานออกมาก็ดูสะอาดตาด้วยครับเพราะว่าเราปาดไปด้วยไม่ก็ต้องเช็ดมากอะไรประมาณนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับผมไว้โอกาสหน้าคิดไอเดียอะไรใหม่ๆก็ จะมานำเสนออีกครับผมสำหรับวันนี้กับ ตัวยาแนว แบบฉีกครับผมเอาแบบนี้แล้วกัน ก็มีเพียงแค่นี้แล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีขอบคุณครับ